คือหมดกัน
พี่น้องหลังจากหว่านก้าแล้วก็มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อบัดนี้ มีตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยแซ่บๆตำบักหุ่ง
แม่โอ้ยกินตำมะฮุ
ยังดู
กินตามกลางไร่กลางนานี่ข้าวปุ้น
งเด้อ
ภาษาไทยเขาเอิ้นขนมจีนเด้อเนาะแม่นขนมจีน หลังจากหว่านก้าแล้วเราก็มากินข้าวพี่น้องเอ้ย
ไปถามหน่อยกินอะไรไปถามหน่อยอย่าไปสนใจนำเขาได้ เอออย่าไปถ่ายเบิ่งเขาได้
มื้อน่ะ <laughs> แม่ทน้อยก็นั่งใกล้นี่จ้ะ สบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดี สบายดี
สบายดีมื้อนี้กาสิพาพี่พาน้องมาหว่านก้าพี่น้องแต่ตอนนี้มาปล่อยแบกก่อนกับเมษากับไอโด สบายดีดูโด
สบายดี
ไปปล่อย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 ตอนนี้เราสิปล่อยแบก เบิ่งเบิ่งออกเอาดีๆมาบ่เป็นนี่มาจับตัวนี้ เจ้าไหนตกหอกแม่ให้ดีๆเห็นบ่ลงก่อนลงก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ
ลงก่อน อย่าพันอันนั้น
คุณบ่
ขี้ดื้อร้านก็ได้ แล้วลิ้นกับขี้ดื้อนี่เขาก็เกาะจั่งซี้ นี่ สิให้เบิ่ง
แม่ชนเด้อแม่เทิกเนี่ยมันชนเด้อ
แบ้ ไปเฮ้ย
ไปไป ไป
ไปเฮ้ย
ไป ลง ลง ลงลง
ออกไหมเจ้าอย่าไปใกล้มันมันสิชนนะ
ลง เฮ้ย อีดำ อีดำ ดำ ไป
อย่าไปตีโดนแบ้ได้ อย่าไปเห็นมันอย่าเห็นมันไปไปไป นี่ สิตกเลยเอาลงเอาลงเอาลง อุ้มลงอุ้มลง
มาสิอม
นี่มันไปเองมัน ไปแบบนี้น้องมาหว่านก้าเด้อบัดเอาจะคือบ่เอาไปหว่าน
เอากระเซ้าเมื่อยก็มันปวดแขน
บ่คือว่าทาเอาน้ำเฮา
ฮะ
คือว่าทาเอาน้ำเฮาอีก
ว่ามันออก
นี่พอเราดูทำหน้าแหละพี่น้องเอ้ย อื้อเอาบ่ไหวบ่ไหว
อย่าไปตรงค่ายข่าวเด้อเท่าโดคันใด มาพี่เด้นางเบลแล้วนางเบลแล้วเบิ่งลูกแล้วผ่านหน้าฮะ อันนี้ อันนี้อันนี้
สบายดีเด้อแม่ใหญ่
คะแนน สบายดี
<laughs>
เด้หลานกะหลานกะสบายดีล่ะ
กับหลานน้อย พาพี่น้องมาหว่านก้ากันเลยบัดนี้ โอ้
แล้วออกมาโลออกอีแม่
ถือกล้อง มาเบิ่งเขาให้เด็กน้อยอยากลงไปเล่นขี้ตม
มาเล่นลูกละ
นี่หว่านก้าหว่านบุ้งพี่น้อง
เอ๊ะมานอนลินจะนอนสิเป็นอะไรโทรศัพท์นะเบิดแบตบ่
แน่โทรศัพท์เบิดแบตแล้วก็
ทำพ่อใช่ อะไรเข่าบ่กล้าในมือมึงโลฮะ ยังมีเข่าบ่พึกทิมนะลูกพึกลงลูก เออ เออ
นี่อันนี้ก็พี่สาว
มา
พี่สาวกกข่อยพี่น้อง
มาพึกลง ตกน้องตกได้ลงลงบ่ได้เลยเด้อนางอ่ะบัดนี้เด้อจะทุกข์มาไหน
เขาหว่านก้านี่ เพิ่นหว่านก้าเด้
ขึ้นมาบัดนี้นะ มานอนในเสียนอนพี่
แม่ทาน้อยสบายดีแม่ทาน้อย <laughs> เว้าดังเลยเนาะ ย้านแต่เขาเจ้าได้ยิน นี่ข้อยสิหว่านตานี่ เราหว่านไปเบิ่งได้ว่าเราจึงเคยวะ เราต้องไปหว่านแต่พู้นคืนบัดนี้ เอาถี่ๆโลดมันจึงลกง่าย เอาเบิ่งเด้อ เอามาหว่านตาพิเศษเลยพี่น้องเอ้ย มาหว่านคนเดียว กับเอื้อยสองคนเลย ทางนั้นก็เป็นแม่ทาน้อยแล้วก็เอื้อย เอื้อยโก๊กข่อยหว่าน ข้าวบ่ได้พัดโอ้ยหว่านกับ บ่รู้ว่าตัวใดสิตัวใด พี่น้องไร่สุดท้ายแล้วพี่น้อง ไร่สุดท้ายของการตกก้าปีนี้ ตกก้าปีนี้ก็แล้วไปแล้วพี่น้องยังเหลือดำอีกบัดนี้ป๊ามาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องตอนดำ ตอนนี้ก็แล้วแล้วหว่านก้า ไร่สุดท้ายเอาหว่านได้ไว พู้นยายมีพี่น้องพู้น ยายมีเลาเฮ็ดดึกดึกพู้น <laughs> นี่ไร่นี้มันบ่มีน้ำไร่นี้มันสิมีน้ำ พี่น้องหลังจากหว่านก้าแล้วก็มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อบัดนี้ มีตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยแซ่บๆตำบักหุ่ง
แล้วโอ้
ยังดู
ยกินตำมะฮุง
กินตามกลางไร่กลางนานี่ข้าวปุ้น ภาษาไทยเขาเอิ้นขนมจีนเด้อเนาะ แม่นขนมจีน หลังจากหว่านก้าแล้วเราก็มากินข้าวพี่น้องเอ้ย
มาดูไม่ถามหน่อยกินไปแล้วไม่ถามหน่อยอย่าไปสนใจนำเขาได้ เราจะไปถ่าเบิ่งเขาได้
เออนะ <laughs> แม่เฒ่าน้อยก็นั่งไกลเด้ยับเข้าได้กว่า
เอาเข้ามาไม่เท่า
เจ้าบนนังกระตุก
แม่แม่ใหญ่หวานน่ะกินคนเดียวพู้นอาหารต่างหมู่ นี่
ตับไปเลยนะ
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันขอจบคลิปเลยเด้อบัดนี้
หน่อยสิบทานได้
ขอบมกขอบใจเด้อสำหรับการติดตามรับชม บ๊ายบาย